ค่ะ
ผมเบตตี้อัศวนนท์ดำเนินรายการ
ค่ะ เก่งพรจิลาค่ะดำเนินรายการนี้อีกท่านหนึ่งค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่งาน LOYKRATONG ของมหาวิทยาลัยธนบุรีกันนะครับ จัดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
วันนี้ค่ะ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มนะคะ
ครับผมแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในงานกันเลยดีไหมไป
ดีค่ะไป
สามคำวันนี้ ต้องรอดแน่
แล้ว
ไม่มีคู่
ขอสามคำครับ
มันลอยแน่
อ๋อครับผมคือท่านแรกครับไอ้ย้อยครับ
จะได้ไหม
ย้อยหล่อมาก ตรงไหน